용서 못해. 바로 당신이었어.
ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Gran Saga ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาพบกับ ZooGo Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามี trick มานำเสนอครับ trick แรกก็คือสอนในการเปลี่ยนตัวครับผม trick ที่2นะครับเราจะสอนในการดูธาตุและก็การหาธาตุมาอัพของครับผมนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปดู trick แรกกันเลยนะครับ ครับในเกมนี้หลายๆคนคงรู้อยู่แล้วนะครับ ว่ามันสามารถเปลี่ยนตัวละครได้ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ หากเราเลือกเล่นมาแล้วนะฮะแต่คราวนี้เนี่ยมีคำถามมากมายเลยว่าเอ๊ะตอนแรกเราเลือกเล่นมาแล้ว 3 ตัว แต่เราไม่ต้องการอ่ะเราเปิดได้ SSR ตัวอื่นมาเราจะทำยังไง เราให้คลิกที่ในภาพเลยครับผม คลิกที่จุดนี้นะครับ คลิกที่จุดนี้นะครับ โอเค เราคลิกเข้ามาแล้วครับผมนะครับ เราจะเห็นภาพดังนี้ครับ เนี่ยมันจะมีทั้งหมด 3 ตัวนะฮะที่เราดูอยู่นะครับ ซึ่งไอ้3ตัวนี้เนี่ยนะครับวิธีการเปลี่ยนก็คือต้องไปคลิกข้างบนตัวสีเหลืองซ้ายบนนะครับ แล้วก็จะให้มันเป็น 2 ช่องเห็นไหมครับคราวนี้เราจะเห็นลูกศร ลงกับลูกศรขึ้นครับผม เราก็กดลงครับตัวที่เราไม่เอา แล้วก็กดขึ้นตัวที่เราจะเอามาเล่นแทนครับผม นะฮะเห็นไหม นะครับ ผมลองสลับให้ดูนะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราตกลงมันก็จะขึ้นเป็นสีเหลือง ถ้าเราไม่ตกลงเราจะเปลี่ยนใหม่เนี่ยผมลองเปลี่ยนให้ดูนะครับ น่าจะเห็นนะชัดๆเลยนะครับ ที่ผมกดให้ดูนะครับอ่ะ ผมลองเอามาให้ดูครับผมเห็นไหมมันก็จะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ครับอีกตัวหนึ่งนะครับ ภาพอาจจะเบลอนิดนึงพอดีอยู่กลางทะเลทรายครับผมเอฟเฟกต์มันบังครับผม นะครับเนี่ยอ่ะโอเค ผมเปลี่ยนกลับนะครับ เพราะว่าทีมที่ผมใช้ก็คือ นะฮะตอนนี้เป็น น้องตัวเล็กครับผมนะฮะปืนแล้วก็ตัว assassin ของผมนั่นเองครับ เป็นไงครับ คราวนี้ทุกท่านคงรู้แล้ววิธีการเปลี่ยนตัวเนาะ นะครับ คงไม่ยากเกินไปสำหรับ หลายๆคนที่ใช้งานนะครับ โอเค ต่อมาครับผม เป็นในส่วนของ การดูธาตุครับผม นะครับ ก็เข้ามาในหน้านี้นะครับ ก็คลิกเหมือนเดิมครับ ไอตัวที่มันเป็นรูปที่ตีของนะครับ ก็เพื่อจะมาเปลี่ยนธาตุครับผม ขออภัยเพื่อจะมาเช็คธาตุนะครับ เห็นไหมธาตุคือพอเราคลิกใบมา ใบที่3ครับผมเอาใหม่ผมเข้ามาให้ดูใหม่ครับผม เราคลิกมาสักใบหนึ่งครับผม คลิกอาวุธมาสักใบหนึ่งนะครับ ไม่เห็นเอาใบนี้ดีกว่า นะครับ ลองเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาดูได้ เห็นไหม เวลาเราทำ limit break นะครับ เห็นไหม limit break นะครับ มันจะมีธาตุอยู่นะครับธาตุมันคือตัวข้างล่าง นะครับปกติการ limit break จะเจอนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ limit break เนี่ย เราจะไม่เห็นมันนะครับ คราวนี้เราจะไปดูธาตุเราจะไปยังไงครับ ผมต้องกดอีกทีนะ กดที่ข้างบนเห็นไหมที่มันเป็นตัวเหมือนดาวไขว้กันนะครับ คราวนี้เราจะเจอดันธาตุทั้งหมด5 6 ดันนะครับ เราก็เลือกที่ธาตุที่เราจะไปอย่างตัวเมื่อกี้เราต้องการจะไปในส่วนของ ธาตุมืดนะครับ แล้วก็ เข้ามาครับผม ซึ่งมันก็จะให้เลือกตัวละครเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งถ้าเรา fix ไว้อยู่แล้วมันก็จะเป็นตัวละครเดิมของเรานั่นเอง โอเคครับ ไปต่อครับ ไอ้ดันเนี่ยนะครับ มันไม่ยากครับผม มันเป็นดันเหมือนดันบอสปกติเลยนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขอซื้อของนิดนึง นะครับ พอดีลืมมานะครับผม <laughs> ไปลุยกันครับผม นะครับ ดู skill ของ Assassin ผมว่ามันดีนะ skill เนี่ยนะครับ บอสมันจะหรือ มอนจะถูก provoke เข้าไปนะครับ ครับ โอเค นะครับ นั่นไม่ยากครับ เราตีแป๊บเดียวครับผม นะครับ รอสักครู่เดียวครับผม เดี๋ยวบอสก็ตายแหละครับ นะครับ ไอ้ดันพวกนี้เนี่ยมันจะมีหลายธาตุนะครับ แต่ละบัตร แต่ละใบของอาวุธเนี่ยก็จะมีธาตุนะครับ แล้วก็มาใช้อัพได้นะครับ ไม่ใช่แค่อาวุธนะครับ อาวุธหลักอาวุธรองอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นในลักษณะแบบเดียวกันครับผม นะครับ เห็นไหมใกล้จะตายแล้ว ครับบอสมันก็ใกล้ตายนะครับ รอสักครู่เดียวครับผม ก็ต้องปล่อยให้มันตีไป จนกว่ามันจะตายครับผม ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ตัวแอดแม่งเท่ดีนะ ผมชอบแอดมากเลย นะครับ โอเค เคลียร์ครับผม พอเราเคลียร์แล้วยังไงต่อนะครับ เราก็จะได้หินในส่วนของ ที่เราลงดันมา ดูดิหิน เห็นไหม เราได้หินแล้วเห็นไหม นะครับ อันเนี้ย แค่เนี้ยจบครับผม ก็คราวนี้พอเราได้หินเสร็จปุ๊บ แล้วก็คลิกเข้าไปในเมนูเดิมครับผม นะครับ เข้าไปดูว่าหินมันอัพจริงหรือเปล่าครับผม เห็นไหม เมื่อกี้มัน 9 หรือ 8 นะครับ มันก็ได้เพิ่มเข้ามาเท่านี้ครับผม คราวนั้นเองนะครับ ถ้าเราจะ limit break หรืออัพค่าต่อไปเราก็ต้องมา ลงดันธาตุกันครับผม นะครับ ก่อนจบคลิปครับผม